สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานทิพย์มิกขุนทศค่ะ หรือเรียกว่าครูมิกนะคะ ตำแหน่งครูอันดับคศ2รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบางบัวทองค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ จากที่สังเกตดูเด็กๆสนใจและมีความสุขนะคะ ซึ่งคิดว่าศักยภาพของเด็กในการเล่นดนตรีเนี่ยสามารถส่งเสริมพัฒนา IQ และ EQ ได้ เด็กที่เรียนดนตรีเล่นดนตรีได้เนี่ยจะสามารถส่งเสริมด้านสติปัญญาเด็กได้ดีค่ะ จะรู้จักลำดับขั้นตอนได้ดี เด็กในวัย 3 ขวบ 4 ขวบเนี่ยค่ะ สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย ถ้าเรามีกิจกรรมหรือมีทักษะหรือมีเทคนิคดี ๆ เนี่ยเด็กเขาสามารถเรียนรู้ได้เร็ว จดจำได้เร็วค่ะ เด็กในวัยนี้ เด็กมีสมาธิแล้วก็รู้จักฟัง รู้จักรอคอย แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนตามลำดับขั้นตอนได้ดีอะค่ะ
ชื่อนางสาวอนุสราผุดผ่องนะคะ หรือเรียกว่าคุณครูจอยค่ะ กิจกรรมนะคะรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะทำให้เด็กนั้นมีสมาธินะคะในการทำกิจกรรมจดจ่อในกิจกรรมที่ทำนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำกิจกรรมค่ะ ถ้าคิดว่าเด็กเล่นกิจกรรมนี้อย่างจริงจังนะคะ ต้องแยกออกเป็นถ้าเป็นในกลุ่มแรกนะคะ ที่เป็นช่วง 2 ขวบถึง 3 ขวบเนี่ยนะคะ คิดว่าถ้าเด็กได้ฝึก เล่นบ่อยๆนะคะ เด็กก็จะสามารถ จำตัวโน้ตที่กดสีเขียวสีเหลืองได้ค่ะ ส่วนถ้า4 ขวบเนี้ยเด็กทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าฝึกมากๆ เด็กนั้นจะมีความชำนาญมากขึ้นค่ะ ถ้าดึงเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมของคุณครูคิดว่ากิจกรรมนี้เหมาะสมกับเด็กนะคะ เพราะว่าช่วยให้เด็กนั้นมีสมาธิ เหมือนเอามาฝึกให้เด็กนั้นมีสมาธิก่อนการเรียน จดจ่อใส่ใจในการเรียนก่อนค่ะ ถ้ามีการแนะนำหรือว่าบอกก่อนนะคะว่าวิธีการใช้นี้ใช้ยังไงหรือว่านำมาใช้นี้ คิดว่าคุณครูก็น่าจะใช้กันได้ค่ะ ถ้ามีผู้แนะนำวิธีบอกวิธีการขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูนะกดไปพร้อมกันนะกด ไปพร้อมกันนะอ่ะ สีเหลือง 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 สีเขียว สีเหลือง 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 สีเหลือง